การฟังตอนนี้ถ้าเราใช้แค่หูฟังมันไม่ได้เข้าใจสิ่งที่จะสื่อสารกันจริงๆ
I can be the one you can be the one คุณก็เป็นคนที่เปิดใจได้นะ
ชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กเลย แล้วก็เคยไปออดิชั่นด้วยนะ รายการแบบเรียลิตี้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
นะ
ก็เลยหยุดไปครับ จนกระทั่งแบบว่ามีโอกาสได้มาขึ้นคอนเสิร์ตตอน GTH Star Tech อะไรเงี้ย
เออ
อันนั้นก็ได้กลับมาร้องเพลงแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย นี่มันคือแบบความฝันที่เราแบบพับมันเก็บไว้เมื่อนานมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบ
ครับ
เออ เราก็ทำได้ว่ะ
เล่นดนตรีมาตั้งแต่ประถมชิ้นแรกคือเปียโนคลาสสิกเริ่มมาเล่นกีตาร์ก็คือตอนได้หนังเรื่อง SuckSeed ตอนประมาณม.1 ก็คือได้จับกีตาร์เป็นครั้งแรกแล้วก็รู้สึกว่าอยากเล่นเครื่องดนตรีนี้อะไรเงี้ยก็เลยเริ่มไปเล่นกีตาร์ตั้งแต่ตอนนั้น
แล้วมารวมเป็น mints กันได้ยังไง
ไปเจอกันที่คอนเสิร์ต Star Tech พี่อาจต้องร้องเพลงซึ่งมันได้เข้าห้องอัดกับพี่อาจแล้วว่าแบบเอ้ยดีว่ะแบบเสียงเท่ดีอะไรเงี้ยเราก็ประทับใจในตอนนั้นแต่ว่าคนที่มาชวนทำวงคือพี่อัด
ใช่
ชื่อเพลงว่าถึงเวลาฟัง
เพลงใหม่ชื่อว่าถึงเวลาฟังครับ ชื่อภาษาอังกฤษก็จะเป็นคำว่า Hear เราก็จะมีวงเล็บ
วงเล็บที
T heart เรารู้สึกว่าแบบการฟังตอนนี้มันเหมือนถ้าเราใช้แค่หูฟังมันไม่ได้เข้าใจสิ่งที่จะสื่อสารกันจริงๆ เราก็รู้สึกว่าสิ่งสำคัญมากกว่านั้นมันคือการที่เราใช้ใจฟัง ก็เลยเล่นกับคำว่า Hear กับ heart ครับ
อืม
ตอนเขียนนะครับ มันก็มีเรื่องที่เราอยากจะเล่า เพราะเรารู้สึกว่าตอนที่เราเห็นข่าวเรื่องของครูที่ตัดผมนักเรียนเยอะๆ แล้วเรารู้สึกว่าครูไม่ฟังเด็กเลย มันก็เลยเริ่ม inspire มาจากตรงนั้นว่าเราอยากแต่งเพลงสื่อสารในเรื่องของ Generation gap พอเราเริ่มเขียนไปเราก็ develop ผ่านแบบเรื่องของปัญหาสังคมที่มันกำลังเกิด มันก็ลิงก์ไปตรงนั้นตรงนี้ได้อย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เริ่มได้คอนเซ็ปต์ว่าแบบอยากพูดเรื่องการรับฟังอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม วันหนึ่งพี่อัดส่ง voice memo ครับแล้วส่งมาไม่ได้เขียนอะไรนะส่งมาเฉยแล้วก็เป็นเพลงช้าเป็นฮัมฮัมแบบเป็นฮุกของเพลงเนี้ยครับแต่ว่าเป็นแค่แบบ เป็นเมโลดี้อ่ะแล้วก็มีเสียงปิดกระเป๋ารูดซิปเหมือนกำลัง
เก็บของอะไรอยู่
เก็บของอะไรเนี่ยแล้วก็ฮัมฮัมอะไรเงี้ยแล้วผมก็แบบฟังผมอยู่ดีๆผมก็ inspire อะไรบางอย่างได้ว่าแบบเชื่อทำให้มันเป็นเพลงเร็วดีกว่า แล้วผมก็เริ่มขึ้นเอากีตาร์มาเล่นเขียนกลองเอาเมโลดี้พี่อัดเนี่ยเอามาร้องเองแล้วก็ส่งให้พี่อัดฟังกับพี่แพทที่เพิ่งมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้เขาก็โอเคกันอะไรเงี้ยแล้วก็แต่เพลงนี้ก็ develop หลายรอบมากจากอะไรก็ไม่รู้อะ
ก็ค่อยๆแก้เมโลดี้ไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่สุดท้ายเพลงนี้ไม่กลายเป็นเพลงเร็วที่สุดของ mints มันมีท่อนหนึ่งอะที่ร้องว่าแบบ I can be the one you can be the one คือท่อนเนี้ยเป็นท่อนที่ผมตีความเมโลดี้จากพี่อัดมาแม่งเป็นเพลงรักฉันก็เป็น the one ของเธอได้นะอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอมันกลับมาเป็นบริบทเนี้ยคือมันก็เป็นเรื่องที่แบบสื่อสารได้เหมือนกันว่าคุณก็เป็นคนที่เปิดใจได้นะฉันเองก็เป็นคนที่เปิดใจรับฟังได้นะแบบ
เปิดใจรับฟังได้เหมือนกัน
I can be you can be แบบเริ่มจากที่ตัวคุณเริ่มจากที่ตัวฉันได้อะไรเงี้ยครับผม
ที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะพูดประเด็นที่มันกว้างขึ้นประเด็นที่มันโตขึ้นมันก็เป็นมาจากว่าช่วงปีที่ผ่านมาที่เราหายกันไปครับที่เราไม่ได้ปล่อยเพลงเลยเงี้ยเพราะว่าต่างคนก็มีภาระนู่นนี่อะไรเงี้ยการกลับมาครั้งนี้เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะเป็นกระบอกเสียงบางอย่างที่พูดเรื่องที่มันไม่ใช่แค่ความรักอะไรเงี้ย
อืม ใช่ครับ
สุดท้ายพอเรามานั่งฟังมันก็ตีความไปเรื่องอื่นๆก็ได้
เราก็มีการทดสอบเอาแบบ demo ให้เพื่อนๆฟังอะไรเงี้ยก็คนบอกเอ้ยเชื่อเพลงความรักเหรอวะอะไรเงี้ยบางคนก็จะเรื่องงานก็มี
ใช่ครับ บางคนก็เรื่องแบบใช่ผมให้เพื่อนที่ทำงานฟังเขาก็จะแบบอุ้ยเหมือนเรื่องในออฟฟิศเลยเนาะแบบว่าเจ้านายกับว่าลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยคือมันเลยตีความได้แล้วแต่ว่า
อืม <laughs> เออ เออเออ ใช่ คนอินอะไรนะ
คนกำลังอินกับอะไรผมว่ามัน
แต่ว่าถ้าถามว่าเราอยากสื่อสารอะไรเราก็มีเรื่องที่อยากสื่อสารชัดเจนแหละ
ใช่ คือเราก็เชื่ออย่างหนึ่งว่าเพลงมันสามารถเปลี่ยนแปลง
ใช่
หลายๆอย่างได้เราก็เลยพยายามที่จะโฟกัสตรงนี้มากขึ้นว่าเฮ้ยถ้าเราสามารถทำเพลงที่มันสื่อสารกับคนในประเด็นที่บางทีมันสื่อสารตรงๆมันอาจจะยากอะไรเงี้ยเราก็อาจจะใช้มุมเนี้ยในการทำเพลงเนี่ยพูดถึงประเด็นเหล่านี้ด้วยอะไรเงี้ยถ้าถามว่าเป้าหมายจริงๆคือเราอยากเป็นวงที่เหมือน
พัฒนา
พัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่งอะไรเงี้ย
อันนี้โตในแง่ของแบบเพลงทำที่ไปถึงผู้คนที่มากขึ้นหรือว่าเราอยากจะสื่อสารกับคนกว้างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเพลงใหม่ที่ทำหรือว่าเพลงต่อไปที่ทำอ่ะผมกลับมาในสิ่งที่แบบ
ใช่ที่มากขึ้นอะไรเงี้ย
simple มากๆเลยมันจะมีนะช่วงที่แบบเราอยากปล่อยของแบบกูเรียนมากูจะแบบยัดกูจะใส่โชว์เท่แต่ว่าสุดท้ายแล้วมึง happy หรือยังอ่ะคือเอาที่ตัวเอง happy ที่ผมกับพี่อาจ happy อ่ะ
พอเราทำเรื่อยๆผมรู้สึกว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้เราอยากให้มันแบบมันจริงใจมากที่สุดอะไรเงี้ยเห
อืมใช่ใช่คำนี้แหละ
มือนเราแค่รู้สึกว่าเราอยากจะพูดเรื่องเนี้ยเราก็อยากให้ทุกอย่างมันรู้สึกแบบคนฟังเขารับรู้ได้ว่านี่มันคือแบบความจริงใจที่แบบเราตั้งใจมอบให้อะไรเงี้ย
อืม